JK โนขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับที่ดินสร้างบ้านนะคะ ทำเลทำร้านค้าร้านอาหารได้นะคะ อยู่ติดถนนลาดยางในชุมชนค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ขนาด 5 ไร่ค่ะทุกท่าน ปรับลดราคานะคะจากเดิม 1,500,000 บาท ปรับลดเหลือเพียง 1,200,000 บาท ยกแปลงเลยนะคะ ราคานี้ค่าใช้จ่ายต่างๆในวันโอนผู้ขายออกให้นะคะ งดต่อรองเลยค่ะ เพราะปรับลดราคาให้แล้วนะคะ ที่ดินแปลงสวยเป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ด้านหน้าติดถนนลาดยางสาธารณะ อยู่ในชุมชนขนาดใหญ่มีเพื่อนบ้านมากมายเลยนะคะ อยู่ใกล้กับวัดทุ่งหนองแหวน 800 เมตรค่ะ อยู่ใกล้ถนนหลักหมายเลข 2150 2.2 กิโลเมตรนะคะ อยู่ใกล้กับการไฟฟ้าอำเภอโนนไทย 6.5 กิโลเมตร อยู่ใกล้โลตัสโนนไทย 8 กิโลเมตร อยู่ใกล้โรงเรียนโนนไทยครุอุปถัมภ์ 8.3 กิโลเมตร ห่างจากเมืองนครราชสีมา 30 กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานคร 265 กิโลเมตรนะคะ แปลงนี้ค่ะตั้งอยู่ที่บ้านทุ่งหนองแหวน ตำบลมะค่า อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ สนใจนัดชมแปลงจริงได้นะคะ เข้าไปดูทำเลด้วยตนเองก่อนนะคะ และตรวจสอบเอกสารต่างๆ ให้ชัดเจนและสบายใจนะคะ แอดมินใส่เบอร์โทรผู้ขายไว้ให้ใต้คลิปค่ะ แอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์เข้าไปได้เลยนะคะ เพื่อคุยรายละเอียดโดยตรง JK โนไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นกันเท่านั้น ถ้าถูกใจ ถ้าชื่นชอบ กดไลค์ กดติดตามให้ JK โนด้วยนะคะ ช่วย support JK โนด้วยนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สวัสดีค่ะ